ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนไปลงทะเบียนรับเงินคืนค่าประกันการใช้มิเตอร์ไฟฟ้านะครับ
Okay.
โดยเริ่มแรกทุกคนก็เตรียมเอกสารต่อไปนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ทำไปพร้อมกันเลย จะได้ไม่ต้องลุกไปหาเอกสารระหว่างทำนะครับ เอกสารอย่างแรกก็คือ บิลค่าไฟนะครับ นี่บิลค่าไฟของเรา เอามาเพื่อที่จะดูหมายเลขนี่นะครับ ผู้ใช้ไฟฟ้า แล้วก็อย่างที่สองก็คือ บัตรประชาชนนะครับ อันนี้ถ่ายรูปไว้ในโทรศัพท์เราเลยนะครับ เพื่อสะดวก เพราะต้องส่งไปด้วยนะครับ ส่งแนบไปด้วย โอเค เตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ครับผมนี่นะครับ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ ที่ผมเข้ามาในเว็บไซต์ที่ลงทะเบียนนะครับ อันนี้สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ต่างจังหวัดเราก็ลงผ่านเว็บไซต์นี้ทั้งหมดเลยครับ อันดับแรกเราก็ นี่นะครับ มาใส่ชื่อของเราแล้วก็นามสกุล ตามที่เขาบอกนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า 12 หลักนะครับ ไอ้ตัวนี้จะดูที่บิลของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็กรอกชื่อไปก่อนนะครับ ถ้าใครเคยกรอกแล้วมันก็จะจำไว้นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ ดูที่บิลค่าไฟของเรา มันจะมี 12 หลักนะครับ ดูตรงนี้ ครบแล้วแล้วก็กดตรวจสอบเลยนะครับ ครับ เสร็จแล้วมันจะพาเรามาหน้านี้นะครับ มัน ช่องแรกจะเป็นหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้าจะเป็นข้อมูลของเรานะครับ ให้เราตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็จะมีให้เราลงเบอร์โทรศัพท์ ที่รับผลการลงทะเบียนนะครับ ก็ใส่เบอร์โทรเราเข้าไป ถ้าจะถามว่ารับข่าวสารไหม ก็ติ๊กออกก็ได้นะครับ หรือใครจะเก็บไว้ก็ได้ ทีนี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะรับเงินทางช่องทางไหนนะครับ มีทั้งหมายเลขบัญชีพร้อมเพย์นะครับ พร้อมเพย์นี่ต้องผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อันที่2จะเป็นผ่านธนาคารนะครับ อันที่3จะเป็นรับที่เซเว่นนะครับ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับ ใครจะรับที่ช่องทางไหนก็กดเลือกเอานะครับ อันนี้ผมจะรับที่ บัญชีพร้อมเพย์นะครับ โอเค ผมติ๊กไปแล้ว แล้วผมกดดำเนินการต่อเลยนะครับ นี่เขาก็จะถามว่าการลงทะเบียนครั้งนี้ใครเป็นคนลงนะครับ มันก็มีให้เลือก ดำเนินการเอง ผู้จัดการมรดกเป็นทายาท อะไรก็มีให้เลือก อันนี้เราลงทะเบียนเองเราก็กดลงทะเบียนเองนะครับ นี่นะครับ ไอ้ที่ผมให้ถ่ายรูปไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เลือกไฟล์ แล้วก็กดยืนยันนะครับ เลือกไฟล์แล้วกดยืนยัน ไฟล์ที่เราถ่ายรูปมันก็มีข้อกำหนดอีกนะครับ ว่าต้องน้อยกว่า2 เมกะบิตนะครับ ต้องถ่ายรูปไฟล์ขนาดเล็กๆ โอเค เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก่อน ครับ ตอนนี้ผมก็ไปเอารูปมาใหม่แล้ว โดยที่ผมไปลดความละเอียดของกล้องในโทรศัพท์ผมนะครับ ให้มันน้อยๆลง เดี๋ยวผมจะลองยืนยันอีกที ว่ามันได้ผลไหม นะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับใครอัปโหลดไม่ได้นะครับ ไปลดความละเอียดในกล้องของเรานะครับ ให้มันน้อยๆ ไม่ให้เกิน2 เมกะบิตนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดดำเนินการต่อไปเลยครับ ทำไมนิ่ง รอดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันกำลังโหลดมาแล้ว ขีด อันนี้จะเป็นตรวจสอบข้อมูลและ ลงทะเบียนนะครับ เขาจะถามว่าข้อมูลที่เราลงไปเนี่ยมันถูกต้องไหม นี่นะครับ เงินที่เราจะได้คืน เห็นไหมครับ เงินที่เราจะได้คืน 300 บาท ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ แล้วก็กดนี่นะครับ ข้าพเจ้ายินยอมปึ๊บ แล้วก็กดยืนยันนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นกระบวนการลงทะเบียนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอ ข้อความทาง SMS นะครับว่า ผลการลงทะเบียนของเราเป็นยังไงนะครับ ถ้าผ่านเราก็จะได้เงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์เราเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ